พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่สอง เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่หนึ่ง ข้อสิบและข้อสิบหกถึงยี่สิบ ท่านทั้งหลายผู้มีอำนาจปกครองเมืองโสโดมเอ๋ย จงฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ประชาชนแห่งเมืองโกโมราเอ๋ย จงเงี่ยหูฟังคำสอนของพระเจ้าของเราเถิด จงล้าง จงชำระตนให้สะอาด จงนำกิจการชั่วร้ายของท่านออกไปให้พ้นจากสายตาของเรา จงเลิกทำความชั่ว จงเรียนรู้ที่จะทำความดี จงแสวงหาความยุติธรรม จงช่วยเหลือผู้ถูกข่มเหง จงให้ความเป็นธรรมแก่ลูกกำพร้า จงปกป้องสิทธิของหญิงม่าย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า มาเถิด มาพิจารณาความด้วยกันกับเรา แม้บาปของท่านเป็นสีแดงเหมือนผ้าสีเลือดหมู ก็จะขาวอย่างหิมะ แม้บาปของท่านจะเป็นสีแดงเหมือนผ้าสีแดงเข้ม ก็จะขาวเหมือนขนแกะ ถ้าท่านทั้งหลายเชื่อฟัง ท่านจะได้กินผลดีของแผ่นดิน แต่ถ้าท่านดื้อรั้นและเป็นกบฏ ท่านจะเป็นเหยื่อของคมดาบ เพราะพระโอษฐ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ หนึ่งถึงสิบสอง เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่ประชาชนและบรรดาศิษย์ว่า พวกธรรมจารย์และชาวฟาริสี นั่งบนธรรมาสน์ของโมเสส ถ้าเขาสั่งสอนเรื่องใด ท่านจงปฏิบัติตามเถิด แต่อย่าปฏิบัติตามพฤติกรรมของเขา เพราะเขาพูดแต่ไม่ปฏิบัติ เขามัดสัมภาระหนักวางบนบ่าคนอื่น แต่เขาเองไม่ปรารถนาแม้แต่จะขยับนิ้ว เขาทำกิจการทุกอย่างเพื่อให้คนเห็น เช่น เขาขยายกลักบรรจุพระวาจาให้ใหญ่ขึ้น ผ้าคลุมของเขามีพู่ยาวกว่าของคนอื่น เขาชอบที่นั่งมีเกียรติในงานเลี้ยง ชอบนั่งแถวหน้าในศาลาธรรม ชอบให้ผู้คนคำนับตามลานสาธารณะ ชอบให้ทุกคนเรียกว่ารับบี ส่วนท่านทั้งหลาย อย่าให้ผู้ใดเรียกว่ารับบี เพราะอาจารย์ของท่านมีเพียงผู้เดียว และทุกคนเป็นพี่น้องกัน ในโลกนี้อย่าเรียกผู้ใดว่าบิดา เพราะว่าพระบิดาของท่านมีเพียงพระองค์เดียว คือพระบิดาในสวรรค์ อย่าให้ผู้ใดเรียกท่านว่าอาจารย์ เพราะพระอาจารย์ของท่านมีเพียงพระองค์เดียวคือพระคริสต์เจ้า ในกลุ่มของท่าน ผู้ใดเป็นใหญ่จะต้องเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น ผู้ใดที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลง ผู้ใดถ่อมตนลงจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระอัศธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ตัวบทจากหนังสือประกาศอิสยาห์บทที่หนึ่งที่เราอ่านกันในวันนี้เปรียบเสมือนสารบัญของหนังสือทั้งเล่ม หัวข้อต่างๆที่ผู้เขียนเขียนไว้ในบทที่หนึ่งก็จะถูกนำไปพัฒนาขยายความให้กว้างขึ้นในบทต่อๆไป เนื้อหาโดยสรุปก็คือ พระเจ้าทรงมีความรักและซื่อสัตย์ต่อประชากรของพระองค์ แต่ประชากรกลับตอบสนองด้วยความไม่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ สิ่งนี้ดึงดูดพระพิโรธของพระองค์ลงมาสู่พวกเขา แต่ไม่มีความผิดใดแม้จะหนักหนาและใหญ่โตเพียงใดจะชนะพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเอาพระทัยใส่ชนกลุ่มน้อยที่รอดพ้นจากการถูกลงโทษ และทำให้พวกเขาเป็นรากฐานของชีวิตใหม่ต่อไป เช่นในกรณีของโนอาห์กับครอบครัวซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยที่รอดพ้นจากน้ำวินาศ และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรให้พวกเขาได้เป็นรากฐานของชนกลุ่มใหญ่ต่อไป ตัวบทในพิธีกรรมนำเสนอในวันนี้เป็นคำสอนของประกาศกที่ต่อสู้กับลัทธิจารีตนิยม การเอ่ยถึงเมืองโสโดมและโกโมราเป็นการเปรียบเทียบที่ผู้เขียนใช้เรียกผู้มีอำนาจปกครองประชาชนแห่งยูดาห์และเยรูซาเล็มที่ไม่มีความซื่อสัตย์ทำให้ประชาชนผู้ได้รับการเลือกสรรจะต้องประสบกับความหายนะเช่นชาวเมืองทั้งสอง เมื่อพวกเขาไม่ปฏิบัติตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าการภาวนาของเขาก็ไร้ผลการบูชาก็ไม่มีประโยชน์อันใด เปรียบเสมือนการถวายกำมะยานแด่พระเท็จเทียม ถึงกระนั้นก็ดีชาวอิสราเอลถึงแม้จะไม่ซื่อสัตย์แต่ก็ยังเป็นบุคคลเป้าหมายที่พระวาจาทรงชีวิตลงมาถึง และพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่มีสิ่งใดเทียบเท่า มีความจำเป็นเร่งด่วนที่พวกเขาจะต้องเปลี่ยนชีวิตดังตัวบทที่ว่า จงล้างจงชำระตนให้สะอาด จงนำกิจการชั่วร้ายของท่านออกไปพ้นจากสายตาของเรา จงเลิกทำความชั่วจงเรียนรู้ที่จะทำความดีจงแสวงหาความยุติธรรมจงช่วยเหลือผู้ถูกข่มเหง จงให้ความเป็นธรรมแก่ลูกกำพร้า และจงปกป้องสิทธิของหญิงม่าย เพื่อว่าพวกเขาจะได้รับการอภัยโทษจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ถึงกระนั้นก็ดีประชากรก็ยังมีโอกาสเลือก ระหว่างการอวยพรหรือการสาปแช่ง ถ้าท่านทั้งหลายเชื่อฟัง ท่านจะได้กินผลดีของแผ่นดิน แต่ถ้าท่านดื้อรั้นและเป็นกบฏท่านจะเป็นเหยื่อของคมดาบ ตัวบทพระวรสารเป็นของนักบุญมัทธิวที่ถูกนำมาใส่ไว้ณที่นี้ เป็นตัวบทที่พูดต่อจากการโต้เถียงระหว่างบรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีกับพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสกับบรรดาศิษย์และประชาชนที่กำลังฟังพระองค์อยู่โดยรอบ และประทานคำสั่งสอนแก่พวกเขา พระองค์ทรงเปิดเผยความไม่จริงใจของบรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีออกมาให้เห็น และอีกประการหนึ่งก็ทรงทำให้ประชาชน มองเห็นความโอ้อวดและความหยิ่งพยองของพวกเขาด้วย พระองค์ตรัสคำว่าวิบัติแก่พวกเขาถึงเจ็ดครั้งซึ่งจบลงด้วยการคร่ำครวญถึงนครเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงเตือนบรรดาศิษย์ให้ระมัดระวังกิเลสของความทะเยอทะยานซึ่งเป็นเสมือนมะเร็งร้ายที่บ่อนทำลายหมู่คณะ ในเวลาที่พระวรสารฉบับนี้ถูกเขียนขึ้นมา ท่าทีในการประพฤติตามกฎภายนอกหรือการแสวงหาเกียรติสำหรับตนเองนำความเสื่อมมาสู่การปฏิบัติศาสนาและเป็นการบูชาพระเท็จเทียมประการหนึ่ง จะมีวิธีแก้ปัญหานี้อย่างไร จะไม่ฟังถ้อยคำที่บรรดาผู้นำตีความพระคัมภีร์โดยที่เขาไม่ปฏิบัติตามที่เขาสอนหรือ พระเยซูเจ้าทรงเชื้อเชิญบรรดาศิษย์และผู้ฟังของพระองค์ให้ทำการวินิจฉัยและปฏิบัติตามสิ่งที่เขาสอน แต่อย่าทำตามแบบอย่างที่เขาทำ นบุญมัทธิวเชื้อเชิญผู้อ่านของท่านให้มองพระเยซูเจ้าเป็นแบบอย่าง พระองค์ทรงเป็นอาจารย์แท้จริง ทรงกระทำตามพระประสงค์ขององค์พระบิดาเจ้าสวรรค์อย่างซื่อสัตย์เสมอ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน